ต่อมาถ้าเราต้องการสร้างโมดูลขึ้นมาเพื่อที่จะนำเมนูที่เราสร้างนั้นมาโชว์ที่หน้าเว็บไซต์ของเรา เราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ มาดูกัน ต่อมาให้เรามาที่ในส่วนของ Content นะครับ จากนั้นเลือกที่เมนู Site Module ในเบื้องต้นก็จะมีปรากฏให้เห็นอยู่ สาม โมดูลนะครับ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรก เราสามารถที่จะทำการสร้างเพิ่มได้ หรือจัดการการเพิ่มลบแก้ไขได้นะครับ สำหรับ สาม โมดูลนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็จะมาปรากฏที่หน้าเว็บไซต์ของเราแล้ว ก็คือในส่วนของ Login Main Menu นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มโมดูลเข้าไปใหม่นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม New จากนั้นให้เราเลือกนะครับว่าจะทำการสร้างโมดูลเพื่อจะแสดงข้อมูลของเนื้อหาอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องการสร้างโมดูลเพื่อที่จะนำเมนูขึ้นมาแสดงนะครับ ดังนั้นในส่วนของ Select Module Type ให้เราเลือกที่เมนูเพื่อสร้างโมดูลของเมนู คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นนะครับในช่อง Title ให้เราพิมพ์ชื่อโมดูลเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนู ในส่วนนี้นะก็จะสร้างชื่อว่าเมนูด้านบนนะครับนะเป็นชื่อของโมดูล ต่อมานะครับช่อง select เมนูให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำการดึงเมนูมาจากหมวดหมู่เมนูใดเพื่อที่จะนำมาแสดงหน้าเว็บไซต์ของเรา ตรงนี้เราต้องการดึงมาจากเมนูด้านบน ก็ให้เลือกที่หมวดหมู่เมนูด้านบนนะครับ ถ้าเราเลือกแค่เมนูด้านบน ก็จะดึงมาเฉพาะข้อมูลเมนูที่อยู่ภายในหมวดหมู่นั้นเท่านั้นนะครับ เมื่อเรากำหนด select เมนูเสร็จแล้ว หรือเลือกหมวดหมู่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ช่อง position นะครับ ช่องตำแหน่งหรือ position เป็นการระบุว่าจะให้โมดูลนี้แสดงที่ตำแหน่งโมดูลชื่อว่าอะไรในเทมเพลตของเรานะครับ ในส่วนนี้ต้องการให้แสดงที่ ด้านบนเป็นเมนูด้านบนนะครับ ซึ่ง ตำแหน่งของเมนูด้านบนนั้นนะครับ มีชื่อว่าเมนู นะครับ เมนู ถ้ากลับไปดูที่ เทมเพลตนะครับ ในส่วนของด้านบนก็จะมีตำแหน่งที่ชื่อว่า เมนูนะครับ เมนู เราจะทำการวางเมนูไว้ที่ด้านบนในตำแหน่งนี้ ในส่วนของ position เราก็ต้องเลือกตามชื่อของ ตำแหน่งที่อยู่ในเทมเพลตนะครับ ก็คือ เมนู สถานะก็เป็นเผยแพร่นะครับ จากนั้นให้เราทำการกดเซฟแบบเซฟธรรมดาก่อนนะครับ ไปดูที่ในส่วนของ Front End นะครับ หน้าเพจของเราให้ทำการ Refresh เราก็จะเห็นว่ามีเมนูปรากฏขึ้นมาที่ตำแหน่งด้านบนนะครับ นั่นคือเมนูที่อยู่ในกลุ่มของหมวดหมู่เมนูด้านบน ซึ่งตอนนี้ก็จะมีแค่เมนูเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ ในการกำหนดการตั้งค่าของโมดูลนะครับ ในแท็บที่สองก็คือเมนู Assignment ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการกำหนดว่าโมดูลนี้จะแสดงที่หน้าเพจไหนบ้าง หรือจะไม่ให้แสดงที่หน้าเพจไหนบ้างนะครับ สามารถระบุว่าต้องการแสดงบางส่วนหรือบางหน้าก็ได้ นะครับ หรือจะไม่แสดงเลยก็ได้ หรือจะแสดงในทุกหน้าของเพจเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ ในส่วนนี้มีตัวเลือกนะครับ ให้เลือกอยู่ด้วยกัน สี่ อันนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น on all page นั่นแสดงว่าเราต้องการให้โมดูลนี้โชว์ขึ้นมาทุกหน้าในเว็บไซต์ของเรานะครับ ถ้าเป็น no page ก็คือไม่แสดงนะครับ ก็คือทุกหน้าจะไม่แสดงโมดูลนี้นะครับ ต่อมานะครับ Only on ตัวเลือกที่สามนะครับ จะเป็นการแสดงเฉพาะเพจที่เราเลือกเท่านั้น เพจไหนที่เราไม่เลือกโมดูลนี้ก็จะไม่แสดงนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะแสดงทุกเพจนะครับ ยกเว้นเพจที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ อันนี้ถ้าเราต้องการให้เมนูนี้โชว์ทุกเพจ เราก็เลือก on all page นะครับ จากนั้นกด Save เมื่อเรา refresh ที่หน้าเว็บเพจ เมื่อเราคลิกที่ เมนูหลักสูตรนะครับ สังเกตว่าเมนูหลักสูตรจะไม่ลิงก์ไปที่หน้าไหนเลยนะครับ แต่ก็ไม่แสดงเมนูย่อย ถ้าเราต้องการให้แสดงเมนูย่อยด้วยนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่าโมดูลนะครับ ในแท็บ Advanced ในส่วนของช่อง Layout นะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Drop Down นะครับ จากนั้นกด Save ไปดูหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เมื่อเรา refresh นะครับ ก็จะมีสามเหลี่ยมปรากฏขึ้นมาด้านข้างนะครับ เราสามารถที่จะคลิกที่เมนูของเรานะครับ แล้วก็ปรากฏเมนูย่อยขึ้นมาให้เราคลิกเลือกได้แบบนี้นะครับ สำหรับนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้ว เราก็ทำการเซฟออกไปได้ หากเราต้องการสร้างโมดูลเมนูขึ้นมาอีกนะครับ เราก็สามารถที่จะกด New แล้วก็เลือก เมนูได้นะครับ แล้วก็สร้างเมนูอื่นๆที่เราต้องการได้ หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข นะครับ ให้เราคลิกที่ชื่อของโมดูลนั้นเลยนะครับ จากนั้นนะก็จะเข้าสู่หน้าจอแบบเดิม โดยเราสามารถที่จะแก้ไขได้ สมมุติว่าเราต้องการแก้ไขตำแหน่งนะครับ ไม่อยากแสดงที่ตำแหน่งด้านบน เราสามารถที่จะแก้ไขตรง position แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการแสดงได้ เช่น เราจะวางไว้ที่ทางด้านซ้ายนะครับ หรือด้านขวา ตรงนี้เราต้องการวางที่ทางด้านขวาของหน้าจอนะครับ ก็เลือกที่ Sidebar Right นะครับ จากนั้นกด Save ดูผลที่หน้าเว็บนะครับ ก็จะปรากฏชื่อของโมดูลนะครับ ด้านบนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มีเมนูในส่วนของหมวดหมู่ ที่เราเลือกก็คือหมวดหมู่ด้านบนนะครับ ปรากฏขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการ เพิ่มเมนูเข้าไปอีกนะครับ ตรงนี้เราต้องไปสร้าง เมนูเพิ่มขึ้นมาในหมวดหมู่นี้นะครับ เช่นไปสร้างเมนูนะครับที่ all menu item new ขึ้นมา จากนั้นเราลองสร้างเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น เมนู สมมติว่าเป็นเมนูหน้าแรกอีกหนึ่งเมนูนะครับ เมนูหน้าแรกก็จะทำการลิงก์ไปยัง article นะครับ แต่เป็น feature article ในส่วนของกลุ่มเมนูหรือหมวดหมู่ของเมนูก็เลือกเป็นเมนูด้านบนนะครับ จากนั้นกด Save อันนี้ถ้าเราไปดูผลนะครับ เมนูหน้าแรกก็จะปรากฏขึ้นมาใน โมดูลเมนูด้านบนเช่นกัน แต่ว่าตำแหน่งผิดเพี้ยนไปนะครับต้องการให้ย้ายตำแหน่งหน้าแรกขึ้นมาด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาทำการปรับตำแหน่ง ในส่วนของคอลัมน์ตรงนี้นะครับ คลิกที่หน้าแรกนะครับ ตรงจุดสามจุดด้านหน้าลากนะครับ ไปยัง ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเพียงเท่านี้ตำแหน่งก็จะถูกจัดวางใหม่ ถ้ากรณีที่เราต้องการไม่ให้แสดงชื่อของโมดูลนะตอนนี้ก็คือในหน้าเว็บไซต์เนี่ยแสดงชื่อของโมดูลอยู่ เราต้องการที่จะปิดเอาไว้ให้เรากลับไปที่ในส่วนของโมดูลนะครับ ไปที่เมนู Content เลือก Site Module จากนั้นเลือกโมดูลที่เราต้องการปรับ ถ้าเราต้องการยกเลิกการแสดงหัวเรื่องก็คือยกเลิกในส่วนของ Title ก็ให้คลิกที่ในส่วนของ Title Show ตรงนี้ นะครับ ปิด Hide ไว้นะครับ จากนั้นกด Save เมื่อกลับไปดูนะครับ ก็จะไม่มีชื่อโมดูลปรากฏขึ้นมา อันนี้เป็นการปรับแต่งโมดูลนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะย้ายตัวโมดูลนี้กลับไปไว้ที่ด้านบน เช่นเดิมก็เข้าไปแก้ไขที่เมนูด้านบนนะครับจากนั้นก็เลือก Position ตำแหน่งนะครับ ให้เป็น เมนูเช่นเดิม จากนั้นกด Save เมนูของเราก็จะถูกย้ายขึ้นไปด้านบนนะครับ โดยจัดเรียงตามที่เราได้จัดเรียงใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือมีหน้าแรกแล้วก็มีเมนูหลักสูตรนะครับ จากนั้นคลิกที่หลักสูตรก็จะมีเมนูย่อยปรากฏขึ้นมา ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ